สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับ วันนี้กับรถ Toyota Wish นะครับที่เข้ามาทำการใส่หน้าจอ Android มิชิก้า นะครับตัวท็อปสุดนะครับตัวรองท็อปนะครับตัว Ram8 ROM128 นะครับ 2K QLED นะครับพร้อมกล้องบันทึกเหตุการณ์ลงที่หน้าจอแล้วก็กล้องถอย AHD นะครับแล้วก็ทำการติดฟิล์มบานหน้ากับฟิล์มวีการนะครับหลังจากที่ติดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาเพิ่มที่บานหน้านะครับ เราสามารถที่จะเริ่มติดฟิล์ม บานไหนก็ได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ แต่แนะนำนะครับ ติดทั้งทีติดพร้อมกันทีเดียว มันจะทำให้รถนี้ มีความเย็นขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูหน้าช่างโอมช่างเฟรมทำการติดตั้งและรีวิวนะครับ
Nervous when I speak, so I trip on my tongue. Never thinking you.
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับร้านถาวรออโต้ช็อปนะครับวันนี้เราอยู่กับรถ Toyota Wish นะครับลูกค้าได้เข้ามาทำการใส่หน้าจอ Android ตรงรุ่นนะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น R8 นะครับ Ram8 ROM128 นะครับสเปคหน้าจอก็เป็น Ram8 ROM128 นะครับที่ให้ความคมชัดลื่นไหลมากๆนะครับสำหรับหน้าจอก็เป็นระบบ 2K QLED นะครับที่ให้ความคมชัดทุกมุมมองนะครับ นอกจากนั้นนะครับกล้องถอยหลังนะครับก็ตัดตามเกียร์อัตโนมัตินะครับ ระบบเป็น AHD นะครับให้ภาพคมชัดทุกมุมมองนะครับกว้างมากๆนะครับสำหรับกล้องระบบ AHD นะครับ ก็ยังมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับลงหน้าจอนะครับสามารถเล่นย้อนหลัง format card ผ่านเครื่องเล่นของเราได้เลยนะครับ โอเคแอปพลิเคชันหลักๆพื้นฐานแล้วก็มีให้ Google Map YouTube Spotify นะครับ Netflix TikTok นะครับทีวีออนไลน์นะครับลูกค้าสามารถโหลดเองเพิ่มเติมได้ที่ Play Store นะครับตัวนี้ก็รองรับการใส่ซิมการ์ดนะครับสามารถนำซิมการ์ดมาใส่ได้หรือว่าจะเป็นการแชร์ hotspot จากโทรศัพท์มือถือก็ได้เช่นเดิมนะครับนอกจากนั้นตัวนี้นะครับก็สามารถทำการแบ่ง 2 หน้าจอได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็การแบ่ง 2 หน้าจอก็จะประมาณนี้ครับ ได้ดูเส้นทางไปด้วยนะครับแล้วก็ได้ความบันเทิงร่วมด้วยได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็สำหรับตัวนี้ก็ยังรองรับลูกค้าที่ชอบเล่น Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นะครับเพียงเชื่อมต่อผ่านสัญญาณบลูทูธนะครับ สำหรับ Apple CarPlay นะครับก็เพียงเชื่อมต่อผ่านสัญญาณบลูทูธนะครับแล้วก็สามารถมา control ผ่านหน้าจอของเราได้เลยนะครับหลักๆก็จะเป็น Google Map ระบบโทรศัพท์เพลงนะครับ Line นะครับข้อความก็เป็นหลักให้อยู่แล้วนะครับ โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับติดต่อได้ที่ร้านถาวรออโต้ช็อปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับวันนี้สวัสดีครับ
แล้ว Toyota Wish ก็ติดหน้าจอ Android มิชิก้า นะครับ R8 Ram8 ROM128 2K QLED เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนได้เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดใจเม้นแชร์นะครับที่เป็นรายการโปรดเพื่อย้อนกลับมาดูใหม่ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับหน้าจอ Android กับรถFord Fiesta นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ ครับ
I look at you and it's easy to see. You are that someone I've been trying to meet. I got your number, won't you pick up the phone? Don't leave me hanging on the dial tone. Think back to the night that we met. Jumping in the pool, talk to